สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ค่ะเลิกงานมาค่ะพอดีเก๋ผ่านมาเห็นแปลงหญ้ากินนี่แปลงนี้ค่ะ ทุกท่านคะดูค่ะ งดงามอย่างมากนะคะ นี่คุณพ่อกับคุณแม่กำลัง เก็บเกี่ยวไปให้น้องวัวค่ะเราไปสอบถามกันค่ะว่าดูแลยังไงค่ะ ถึงทำได้งามขนาดนี้พี่น้องดูค่ะ นี่ ไปกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
อัน เขาปลูกโดนหรอบ่คะพ่อแปลงนี้คืองามแท้
มันช่วงเขาหว่านข้าวพอดี
อ๋อส่วงว่านเขาก็คือเดือนประมาณเดือนพฤษภาเนาะค่ะ
ช่วงเขาหว่าน เออ แม่นแม่นเฮ็ดคือหว่านข้าวเลยนั่นล่ะ
เฮ็ดคือว่านเขาเลยบ่คะตี
ไถแล้วก็หว่านหว่านแล้วก็ปั่นเลย
อ๋อปั้นตีดินกบเลยมันบ่คะ
แม่นแม่นแบบหว่านข้าวนั่นล่ะ
ค่ะอันนี้เป็น
ค่อยขึ้นมาอีก
ปลูกด้วยเมล็ดนะคะทุกท่านก็คือหว่านเมล็ดแล้วก็ตีดินเขาเรียก
เออ ปั่นครับ
ปั้นค่ะ
เออปั่นแบบ
เขาเรียกปั่นนะคะปั่นตีดินกบเลยนะคะ
เมื่อวานข้าวนะ
วันนี้พ่อได้เอารถแล่นเหยียบอีกบ่หรือปั่นซื่อๆค่ะ
ปั่นซื่อๆ
อ๋อปั่นซื่อๆเนาะค่ะ
ไถ ไถใหญ่เฮานี่ที่ปั่น แต่ว่าปุ๋ยรองพื้นนำ
อ๋อใส่ปุ๋ยยังคะห้องพื้น
ปุ๋ยอิหยังก่อนล่ะ ปุ๋ยอันที่สอบดำๆมันนะเออแม็กซอยจังซี่
อ๋อยี่ห้อแม็กซอยบ่คะ
แม่นมันเป็นของอันตารถเก๋ง
อ๋อปุ๋ยตารถเก๋งค่ะค่ะพี่น้องคะปุ๋ยตารถเก๋งนะคะ
แม่น อืม
พอวานนี่คือวานพร้อมกับเมล็ดบ่คะหรือว่า
บ้านห้องพื้นเลย บ้านพร้อมกันเลย
อ๋อวานพร้อมกันแล้วก็ตี
แม่น
ใส่กับเมล็ดเลยตีดินใส่กับในกับปุ๋ยเลย
แม่น แม่นแม่น
อ๋อเป็นลักษณะหว่านเมล็ดแล้วก็พร้อมด้วยปุ๋ยรองพื้นนะคะตีดินเข้านะคะ
มันเขียวโดนน่ะนะมันสิงาม
พืช หว่านช่วงฤดูทำนาก็พฤษภา
เออ
ก็ประมาณ6 เดือนเนาะ7 เดือนเดือนนี้เดือน7เนาะ
แม่น
ประมาณ7 เดือนค่ะทุกท่านค่ะดูค่ะอย่างงามนะคะใช้ปุ๋ยตารถเก๋งค่ะพี่น้อง
เกี่ยว ไปหลายรอบแล้วละ
นี่ ตอนนี้คือเกี่ยวหลายรอบบ่คะพ่อนี่
แม่นเกี่ยวไปหลายรอบ
เกี่ยวไปแล้วเนาะค่ะ จ้ะ ลักษณะดินของพ่อนี่คือดินแบบใดจ้า
ดินทรายดินทราย
อ๋อเป็นดินทรายบ่คะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งลักษณะดินนะคะ
ทราย เออ ดินทราย
อันนี้ก็จะเปียกฝนแน่ค่ะตอนนี้เปียกฝน
เออทรายอันนี้เฮานี่ล่ะ
เป็นลักษณะดินทรายดินร่วนปนทรายนะคะพี่น้อง
แม่น
นี่ค่ะดินร่วนปนทรายนะคะ นี่ได้ผลผลิตดีมากเลยพี่น้องคะ นี่จ้ะ
ถือมันได้ผลอยู่
ค่ะการดูแลนี่ยากบ่คะพ่อ
บ่ธรรมศาสตร์เพิ่นเด้ แบบธรรมศาสตร์
อ๋อ พ่อเคยปลูกหญ้าตัวอื่นนำบ่
เคยแต่ว่ามันบ่คือตัวนี้
เปรียบเทียบใส่กันคือพ่อมักตัวนี้หลายกว่าแม่นบ่คะ
ม่วนนั้น แม่นแม่นเฮ็ดง่ายกว่ากัน
อ๋อ
ม่วนแล้วมามันก็ได้มาบดมาหยังอีกอะนะมันยาก
ค่ะ อันเคยปลูกเป็นเนเปียบ่คะ
เคยอยู่
จ้ะ
แต่ว่ามันยากมันยุ่งยากหลายอย่าง
ได้ มันยากตัวนี้ง่ายกว่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
นี่เปียนต้องมีแนวบดแนวปั่นให้มันสิดี
ค่ะ
เพราะมันเป็นลำคืออ้อยคือหยังเฮา
ค่ะ ตัวนี้หลักการดูแลนี่ง่ายกว่านำอยู่บ่คะพ่อ
ง่ายง่ายง่ายธรรมชาติเลย
อันนี้เฮาแต่มือปลูกนี่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอีกบ่คะ
ใส่ปุ๋ยสามเที่ยบ่ จำได้ <laughs> แม่น
อ๋อใส่แต่ปุ๋ยเนาะจ้ะ บ่
ปุ๋ยยูเรียเฮานี่ล่ะปุ๋ยใบปุ๋ยเด่นใบ
ได้ อ๋อคุณพ่อใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ
เออ
ก็คือหลังจากหว่านก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย
เออ
ค่ะ บัดนี้ใส่ปุ๋ยยูเรียนี่เฮาจักเดือนคะเริ่มใส่ปุ๋ย
มันก็คือเฮาเกี่ยวจังซี่เฮาก็หว่านเลยติ
อ๋อ
หว่านมันก็สิงอกมาใหม่
คุณพ่อใส่ปุ๋ยหลังจากเก็บเกี่ยวนะคะทุกท่าน
เออ
หลังจากที่หญ้าโตหลังจากรองพื้นปุ๋ยไปแล้วก็ไม่ได้ใส่อีก
หว่าน อืม
หลังจากเก็บเกี่ยวก็ค่อยหว่าน
เออ
แล้วก็จะแตกออกมาประมาณนี้ค่ะทุกท่านคะ
แม่นแม่น
อ๋อโอ้ยอย่างงาม ขอบคุณค่ะคุณพ่อคะอันมี
คันเว้ามันถูกต้องหมักฝุ่นขี้งัวขี้ควายมาพร้อมที่มันดี
อ๋อ
มันสิดีกว่ากัน
ตอนปลูกแม่นบ่คะ
แม่นมันสิงามดนกว่ากันนั่นนะ
ค่ะ
ห้องพื้นแล้วก็ปุ๋ยอิหยังก็แบกซอยบ้าน
ค่ะ
มันเฮ็ดง่ายหญ้ากินนี่
ค่ะอันนี้เป็นกินนี่บอมบาซาบ่คะพ่อหรือกินนี่สิหมอ
<laughs> แบบ จักบ่ฮู้เลยแต่ว่ามันเป็นต้นขาวก็มีต้นแดงก็มี
อ๋อ อันนี้คุณพ่อไม่แน่ใจว่าซื้อเมล็ดพันธุ์อันไหนนะคะทุกท่าน
เออ เออแต่ว่าพันธุ์ขาว
นี่ค่ะเป็นต้นลักษณะสีขาวนะคะ
มันสิมีสองพันธุ์
ไม่แน่ใจว่าเป็น กินนี่บอมบาซ่าหรือไม่นะคะหรือว่าเพราะว่าต้นสูงลักษณะต้นสูงถ้ากินนี่บอมบาซ่าจะสูงแต่ตัวนี้
อืม
ก็สูงนะคะแต่ว่าเก๋ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีม่วงหรือไม่ค่ะเพราะว่าลักษณะต้นขาวน่าจะเป็นกินนี่บอมบาซ่าค่ะทุกท่าน นี่นะคะ ยังงามเลยค่ะ อ๋อการดูแลอันพ่อมีหยังแนะนำอีกบ่คะแนะนำพี่น้องแน่พอดี
มันก็บ่มีหยังหลายเลยก็คือว่านั่นติ
ค่ะ
คือหม้องใดมันเสียก็เฮ็ดเป็นแปลง
เออ เออ
อ๋อ
เฮาเฮ็ดเป็นร่องน้ำให้มันนำ
เป็นหล่องน้ำนำแม่นบ่คะ
แม่นนี่มันสิมีร่องน้ำอยู่กลาง
อ๋อ
เวลาฝนตกเต็มที่มันก็มีหม้องระบายออกหั้นนะ
คือ ค่ะ
เออ
ค่ะตัวนี้คือ
คันเพิ่น
ปลูกฤดูฝนเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นพร้อมหว่านข้าวเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมหว่าน
ปลูกฤดูฝนให้ทำร่องน้ำระบายน้ำออกนะคะทุกท่านนี่คือคำแนะนำของคุณพ่อนะคะ
เออ
จ้ะ
คันเราเฮ็ดหน้าแล้งมันก็ต้องห้วยใช้สปริงเกอร์พู้นแหล้วสปริงเกอร์พู้นติ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรายังบ่ทันมีระบบน้ำเนาะค่ะ
เออ แม่นแม่น
เป็นปลูกเอาน้ำธรรมชาติก่อน
ปลูก
ต่อมาอยู่
เบิดหน้าฝนก็สิติด สปริงเกอร์ที่บัด
อ๋อ อ๋อมีช่วงแรกๆค่ะทุกท่านค่ะก็คือเดี๋ยวเก๋จะพาไปดูนะคะ คุณพ่อคะมีคำแนะนำอีกบ่คะ
มันก็บ่มีแหล้วก็แต่
บ่มีเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาปลูกง่ายๆก็ได้ผลผลิตดีเนาะค่ะ
แบบง่ายๆหยังว่า แม่นแม่น แม่น
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
อาๆๆ
เดี๋ยวพี่น้องหนูจะพาไปดูนะคะ
ต้นนี้แหละงามเลย
จ้าเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆว่าผลงานของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อมีร่องน้ำด้วยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวเก๋พาไปดูค่ะ ค่ะทุกท่านเก๋เจอแล้วนะคะ นี่คือร่องระบายน้ำของคุณพ่อนะคะ นี่ ทำร่องไว้ที่ตรงกลางนะคะ ยกแปลงขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ทำร่องน้ำ คุณพ่อตอนนี้ทำร่องน้ำแค่ร่องเดียวนะคะ ระบายออกทางฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ระบายออกทางฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ลงไปที่แปลงนาค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ปลูกในแปลงนานะคะ ทุกท่านแต่ว่าปลูกบน คุณพ่อปลูกบนเนินนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ แล้วก็ระบายน้ำไปที่แปลงนาค่ะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ทุกท่านตอนนี้ก็ในโซนนี้จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ อาจจะปุ๋ยอะไรสักอย่างไม่เพียงพอนะคะ เก๋จะพามาดูตัวที่เป็น วางท่อระบายน้ำค่ะ นี่ค่ะ แรกๆคุณพ่อใช้ท่อระบายน้ำอยู่นะคะ เพราะว่าในช่วงของเดือนพฤษภาค่ะ คุณพ่อหว่านในช่วง นี่ค่ะ หว่านในช่วงที่ฝนยัง ไม่ตกเยอะนะคะ ก็เลยต้องใช้สปริงเกอร์ช่วยนะคะ น้ำนี่ค่ะทางท่อมา นี่ค่ะ แต่หลังจากที่ เมล็ดพันธุ์ได้เกิดแล้วเล็บ ก็ไม่ได้ใช้น้ำอีกเพราะว่าต่อเนื่องกับช่วงฤดูฝนค่ะ นี่ค่ะ
มันจะมีวิตามินกว่ากันซะ
ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่
กินนี่มันเฮ็ดง่ายอยู่กิน
ตัดและเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ก็กำลังแตกกอขึ้นใหม่ค่ะ นี่กำลังงามนะคะ ในโซนนี้กำลังเก็บเกี่ยวสูงเลยนะคะ ดู นี่ คุณแม่คะยืนให้ดูหน่อยสูงแค่ไหนนี่โอ้โห เพียงหัวเลยพี่น้องคะนี่ค่ะ อย่างงามนะคะ ตัวนี้กำลังเก็บเกี่ยวนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้เกี่ยวออกก็เลยยังสูงอยู่ค่ะ ในโซนนี้ก็จะเป็น หลังจากเกี่ยวแล้วนะคะ หว่านปุ๋ยไปเรียบร้อย ใช้ปุ๋ยยูเรียค่ะ นี่ ตัวนี้ใช้ปุ๋ยยูเรียนะคะ แต่ว่าตอนปลูกรองพื้นด้วย ปุ๋ยตารถเก๋งค่ะ คุณพ่อบอกนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ โอเคค่ะพี่น้อง วันนี้ค่ะ เก๋พามาชมนะคะ แล้วก็ได้คำแนะนำ เล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาฝากวันนี้ค่ะ พอดีผ่านมาเจอพอดีค่ะ คุณ พ่อกับคุณแม่นะคะ ก็กำลัง เกี่ยวผลผลิตให้น้องวัวกันนะคะ นี่ค่ะ เอามาฝากเล็กๆน้อยๆปลูกดินร่วน ปนทรายได้ผลผลิตดีนะคะ แล้วก็ปลูกในช่วง ฤดูฝนฤดูทำนาค่ะ ก็เก็บเกี่ยวในช่วงฤดูฝน ก็ได้ผลดีนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจออะไรนะคะ เห็นอะไรเดี๋ยวเอามาฝากอีกค่ะ ก็ขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่อีกครั้งค่ะ
ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
ครับครับ